อากาศดีมากทุกคน เสียงนกร้องเยอะแยะเต็มสวนไปหมดเลย หญ้าที่ปลูกไว้ก็เขียวเต็มที่แล้วแต่ยังไม่ตัด ใบองุ่นก็ออกเต็มละ ติดลูกแล้วด้วย นี่ ต่างๆนะคะ ลุงนกแก้ว มาแล้ว Guten Morgen. Wo möchtest du sitzen? Da, ne?
Ja.
โอเค ลุงนกแก้ว วันนี้ลุงนกแก้วใส่สีม่วง โอ้ สีม่วงวันเสาร์ โอ้ วันเสาร์กับวันพุธ
Was ist mit Sau?
วันเสาร์ lila Farbe ist Sau. Sau ist Samstag.
Ach so.
<laughs>
Weil Sau hat eigentlich was anderes.
In Deutsch Sau ist böse Wort, ne?
Ja, ist komisch ist es.
Ja เป็นคำด่านะ Sau ภาษาเยอรมันนะเออ โอเคลุง ลุงจะทานนั่งดีๆนะลุงเดี๋ยวคว่ำ Ja ฮะ
Na, wird schon gehen.
Kleine Tasse. Joghurt. Milch.
Äh, Milch habe ich jetzt schon drin, da ich jetzt nicht mehr.
Ach so, ich habe extra Milch hier.
Ja.
Vergessen zu sagen.
Ja.
Deswegen ist so voll, ne?
Das ist voll bis oben.
Mhm. Oh, oh.
ผสมนมมาเรียบร้อยแล้ว So. เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เป็นผลไม้ แล้วก็ Ich habe meinen Tee vergessen, aber mach nicht.
Was sagst du?
Mein Tee habe ich vergessen. <laughs>
Ähm, besser, wir würden da hingehen zum Tisch. Das zieht so immer.
Hier, schau mal, sieht die Sonne.
Nee, nee, will ich nicht.
อยากเปลี่ยนที่นะทุกคน เอาเปลี่ยนต้องตามใจ อ่ะ โอเค Habe ich jetzt schon drin,คะ
Der war vorhin gerade so stark, dass der
Ganz vorne schieben ist okay. Ich habe schon gut gecheckt.
Ja.
Ja. Joghurt. Darfst du raussuchen, welche? So แมมวันนี้แมมจะทานเป็นขนมปังก้อนนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีจากเยอรมันนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ เราลงมาทานเค้กดื่มกาแฟกันในสวน วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดโต๊ะจัด ขนมปังหรือว่าเค้กมาทานในสวนกันนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากๆ ตอนนี้เป็นวันเสาร์ในเวลาเที่ยงแล้วนะคะ คนอื่นเขาทานเค้กกันบ่ายสาม บ่ายสอง บ่ายสามเนาะ เราทานเค้กกันตอนเที่ยงนะคะ มาค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารเที่ยงเช้าด้วยกัน นี่ มีอะไรบ้าง ของลุงก็มีเค้ก มีโยเกิร์ต มีกาแฟใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล ของแม่มีขนมปัง ใส่เนย แล้วก็มีชีสของไบเยิร์นเรียกว่าโอบัสต้านะคะ ก็นั่งอยู่ใต้ต้นองุ่นจ้า นี่ดอกใบเต็มแล้ว ไม่ใช่ดอกสิ ลูกติดลูกเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บดอกเก็บทำน้ำปลาหวานกัน ซาคาโลลุง คด
Hallo, Lung.
<laughs> ลุงนกแก้ว Sag kurz Hallo zu deinem Fanclub.
Was soll ich denn sagen?
Hier, hier. Kurz Hallo.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
Schönes Frühstück.
Schöne Frühstück. Okay,
Ja, alle auch für euch. Ja.
okay, gut.
Lasst es euch schmecken.
Gut, danke. คล้ายๆ Roggenbrötchen นะ มาพาทานกัน อ่ะ มา หั่นขนมปังกัน ขนมปังก้อนแบบนี้นะคะ เราจะทานเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อกลางวัน มื้อไหนก็ได้นะคะ ซื้อมาแล้วก็หั่นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมคะ ปึ๊บ นี่ แม่ไม่ชอบขนมปังที่เป็นสีขาวๆนะ อันนี้เห็นไหมมีพวกธัญพืชอยู่ข้างในด้วยนะ ไม่รู้เป็น เป็นเมล็ด อะไรนะ มันไม่ได้ทานแบบนี้ทุกวันนะ เนยอ่ะ ไม่ได้ทานเนยทุกวันนะ ก็ในวันที่อยากทาน ไม่คลีนแต่ว่าโอเค นี่ทานเนย แล้ววันนี้อยากจะทานชีสโอบัสตา นี่ชีสโอบัสตา เป็นชีสของคนบาเยิร์นนะคะ นี่ อร่อยมากทุกคน ถ้าใครไม่ชอบเค็มก็ไม่แนะนำ อันนี้อาหารของคนบาเยิร์นเนี่ยจะออกเค็มๆนะคะ แบบนี้นะ ทาลงไป น่าทานมาก ขอหนาๆนะ ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ วิธีทำชีสโอบัสตาก็ไปหาดูได้นะคะ เขาก็จะเอาชีสเหลือๆหลายๆอย่างมารวมผสมกัน น่าจะมีผงปาปริก้าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่เคยทำเองนะ แต่ตอนอยู่ที่โรงแรมมาเห็นเชฟคนอื่นเขาทำกันนะ โอเค กัดเลย กัดเลยนะ <laughs> อืม
Ja.
อือฮึ ชีสโอบัสตานี่นะคะ ออกรสชาติเค็มนะคะ เค็มสำหรับคนไทยก็ถือว่าเค็มมากเนาะ สำหรับคนเยอรมันเขาคิดว่าธรรมดา เพราะว่าคนที่นี่เขาทานเค็มนะคะ แล้วกลิ่นก็แรงมาก อืม สำหรับคนที่ไม่ชอบชีสนะคะ ก็อาจจะวิ่งหนีนะ <laughs> กลิ่นแรง แต่ก็ยังไม่แรงเท่ากับชีสที่มันเป็นรานะทุกคน ชีสเนี้ยอร่อย อืม ลุงบอกว่าทานเสร็จแล้วให้แปรงฟันด้วย เพราะว่า <laughs> กลิ่นแรง เดี๋ยวไปพูดกับใครก็ตกใจ Stop กัดอันนี้แล้วเราก็แกล้ม radish อืม อร่อยมาก อืม ลุงบอกว่าอันนี้มา zum Frühstück
Ja, zum ersten Frühstück, zum zweiten.
อืม ก็เหมือนเดิมนะคะ ชาตะไคร้ ไม่ดื่มกาแฟ หอมมากตะไคร้ใบเตยทุกคน เนี่ยอยู่เมืองไทยก็ปลูกตะไคร้ไว้ทำชาดื่มกันเองนะคะ แล้วก็ผสมใบเตยตากแห้งๆ อืม หอมมาก หอม
Das sind die reichen Leute.
ก่อนที่จะไปเจอพี่พัดในเมืองก็เตรียมแอปเปิลแล้วก็ไข่ต้ม มีขนมปังเอาไว้ให้ลุง เดี๋ยวจะไปไหนก็เหมือนลูกอ่อนอะยิ่งกว่าลูกอ่อนเลยนะ ต้องเตรียมอะไรให้พร้อมถึงจะได้ไปแบบสบายใจค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในเมืองกับพี่พัดเลยค่ะ